แล้วที่มันแสบสันกว่านั้นนะ นอกจากที่พี่ไพศาลเอ่อฉายภาพออกมาให้เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าตอนเนี้ยมันมีแบบฟอร์มให้มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครอบครัวเกษตรกร สมมุติว่าถ้าถ้าถ้าเอ่อหัวหน้าครอบครัวเป็นข้าราชการประจำแล้วไปลงทะเบียนเนี่ยแล้วถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครอบครัวเป็นเป็นคนอื่นได้
ให้เมียให้เมียขึ้นมา
เออ
อ่า
คือรองรับ
ให้ให้
เพื่อจะเอา
กันแบบสุดๆอ่ะ
เปลี่ยนแปลงได้
เพื่อจะเอาให้ได้
เออ ยังไงก็
รองรับกันแบบ
คือไอ้
จะให้อ่ะ
สุดๆ
ประเภทเงินชาวบ้านนะนะเงินประเภทเงินหลวงนะยังไงต้องหาทางจ่ายเนี่ยนะพยายามดิ้นรนจะจ่ายกันซะให้ได้เนี่ยนะ
อ่าฮะ ครับ เออ
เออมันก็สนุกดีเหมือนกัน
ครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะ
ถูกไหม
มีบัญชีรายชื่อเกษตรกรเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันถึงดึกดำบรรพ์ไม่อัปเดตเลย วันนี้ก็มีข่าวระแคะระคายออกมาบอกว่า มีคนตายอยู่ในบัญชีรายชื่อเนี่ย เหยียบแสนคนน่ะ คือเกษตรกรที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว ไม่มีการชำระบัญชีให้อัปเดตเนี่ย เป็นแสนนะคุณสุปานพี่ไพศาล
คือผมจะบอกให้นะ
มันจะจ่ายยังไง ฮะ
ผมจะบอกทริคผมจะบอกทริคให้นะง่ายนิดเดียว
ครับ
ถ้าเผื่อในส่วนของเกษตรกรนะ
ครับ
คือในส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกสเนี่ย
เออ
เขาจะมีเขาเรียกจะมีสมาคมชาปนกิจ ศพ
ครับ
ของแต่ละสาขาของธกสอยู่
อืม ครับ
ซึ่งคนที่จะไปเป็นสมาชิกได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ ขึ้นทะเบียนเกษตรกร
อืม
ก็ไปเอารายชื่อของคนที่ตายเนี่ยแต่ละปีมาลบออกก็ได้
ครับ
มันก็จะช่วยได้อย่างหนึ่งแล้วก็
เออ ครับ
คำถามเนี่ยนะทุกคนปวดหัวหมดอะ
เออ
แม่ผมแปดสิบหก
ครับ
ไม่ได้เป็นเกษตรกรมากี่ปีแล้วอะทุกวันนี้แกยังเป็นเกษตรมีบัญชีเป็นเกษตรกรอยู่
ครับ โอ้ ไปรับเงินเยียวยาซะ ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
อ่าฮะ เออ
แกบอกว่าผิดจรรยาบรรณชีวิตแก
เออ ครับ
แกบอกแกไม่ได้ทำเกษตรแล้ว
ครับ ซื่อสัตย์ เออ เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
แต่แต่เวลาเงินผู้ผู้มีผู้มีรายได้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะบัตรบัตรอะไรนะบัตรผู้มีรายได้น้อย
ครับ บัตรสวัสดิการ อ่าฮะ
บัตรผู้มีรายได้น้อยเที่ยวเข็นให้ผมไปทำ
ครับ ครับ
วันนี้นี่เผาขนคนคนในบ้านเลยนะ
<laughs>
คือแกบอกคนอื่นเขาก็ทำกันอ่ะทำไมมึงไม่ทำให้กูอ่ะ
ครับ เออ อ่าฮะ
ผมก็บอกว่าเราเรามันต้องมองว่าก็ก็มึงมีอ่ะเอาเรื่องมาให้กูกูเองกูไม่มีอ่ะกูก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดิ
<laughs> ไม่ อ่าฮะ
เออ
เออ
แต่ไอ้เรื่องเรื่องของความเป็นเกษตรกรเนี่ยไม่เอา
อ่าฮะ
มีจรรยาบรรณความเป็นเกษตรกรสูงบอกกูไม่ได้ทำเกษตรแล้ว
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราไปยุ่งกับเขา
เออ
เออแต่เมื่อกี้เนี่ยที่คุณศักดิ์ชัยพูดเนี่ยบอกว่าโยนไปคลังเนี่ย
ครับ อืม
คุณอรวนน่ะโฆษกอ่ะรับมีดรอเลยมาดิจะสับหน้าให้
ครับ <chuckles> ซึ่งคลังเขาออกตัวแล้วว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่พิจารณา
คุณอลวนบอกเลย
มาตรวจสอบความซ้ำซ้อนเท่านั้นเองไม่ได้คิดว่าใครจะได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์
เดี๋ยวก่อน แกแกชื่อลวลลลวลนใช่ไหม
ลวรน ลวรน
เออผมผมเห็นแกแถลงที่ไรอลวนทุกทีผมได้จำแต่อลวนอลวน
ครับ
แกบอกว่าเรื่องนี้ให้กระทรวงเกษตร นะครับไปทำเรื่องมาเพื่อมาเปรียบเทียบ
ครับ
เปรียบเทียบกับ บัญชีเยียวยาของกระทรวงการคลัง
ครับ
แต่เวลาจ่ายเงินเอาเงินจากกระทรวงเกษตรนะ
เออ ครับ
เหมือนกันคนพิการก็เหมือนกัน
อืม อืม ครับ
นะครับหรือว่าประเภทเขาเรียกว่าอะไรนะผู้เขาเรียกกลุ่มผู้อะไรนะที่ที่เป็นแบบคนไร้บ้านอะไรพวกนี้พวกกลุ่มอ่อนไหวใช่ไหม
อืมอืม ครับ
เปราะบาง กลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปทำมา
อืม ครับ
เพื่อจะมาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเยียวยา
อ่า ครับ
นะ
อืม
แล้วก็เอาเงินจาก พัฒนาสังคมนะ
ครับ
เมื่อวานผมคุยกับคนพิการ
อ่าฮะ ครับ
โคราชสมาคมคนตาบอดพิการสายตาที่โคราช
อ่าฮะ
เขาก็พูดบอกว่าตอนนี้ก็รอความหวังยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้า
อืม อืม
จะได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ย
ครับ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้เขาบอกตอนนี้อาชีพของคนพิการทางสายตานะที่สร้างรายได้เขาคือการร้องเพลง
อ่าฮะ ครับ เออ
นะครับเพื่อที่จะขอความเห็นใจจากพี่น้องประชาชนคือ
ครับ
เป็นวณิพกอ่ะ
อืมอืมครับ
นะครับกับเรื่องของการประกอบอาชีพการนวดแต่ตอนนี้ทั้งสองอาชีพมันทำไม่ได้ไง
ครับ ใช่ใช่
ก็คิดว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะปรับเบี้ยคนพิการจากแปดร้อยให้เป็นพันหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ดีใจกันใหญ่ปรากฏว่าเขาบอกเป็นเฟกนิวอีก
เออฮะ
แล้วก็บอกว่าจะให้คนพิการเนี่ยนะครับคนละพันบาทเนี่ยมาสองเดือนแล้ว
อืม
ก็เลื่อนเลื่อนมาตลอดตอนนี้บอกยี่สิบเก้าพฤษภาก็คือถ้าถ้ามองจากปรากฏการณ์ตอนนี้นะ
ครับ อืม
ตอนแรกเราคิดว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะครับประกันที่ประกันตนเนี่ยทั้งทั้งที่เงินเขาอะนะ
ครับ อืมครับ
จะได้เป็นกลุ่มสุดท้ายไม่ใช่พี่น้องคนพิการซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมเนี่ยกลับได้คนสุดท้ายอ่ะ
อ่า ครับ ครับอ๋ออ่าฮะ
มันเลยบอกว่าไอ้ตรรกะของของคนที่เกี่ยวข้องหรือหรือของของคนที่ทำงานเยียวยาครั้งนี้มันมีปัญหาไง
ครับ
แทนที่จะช่วยคนที่เดือดร้อนในสังคมก่อนคนระดับล่างจากสังคมก่อนไง
อืม อืมใช่
นี่ไปช่วยจากยอดบนสุดมาก่อนไง
ครับอ่า